สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งชื่อร้านค้าใน Lazada นะครับ พร้อมกับวิธีการทำโลโก้ร้านค้าของคุณเนี่ยแบบง่ายๆครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ ซึ่งที่จริงแล้วครับในคลิปนี้เองเนี่ยมันต่อเนื่องตั้งแต่การสมัครนะครับ มาจนถึงยืนยันตัวตน โดยใช้บัตรประชาชน หรือว่าใบรับรองบริษัท รวมทั้งพวกบัญชีธนาคารต่างๆนะครับ ก่อนที่จะไปลงสินค้าเนี่ยนะครับ ผมก็เลยอยากให้คุณได้ไปตั้งชื่อร้านค้าก่อน ไปทำโลโก้ร้านค้าก่อนนั่นเองนะครับ ก็เลยข้ามขั้นตอนการลงสินค้าไปก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นก็คือตอนที่คุณกำลังจะไปลงสินค้านะบางทีคุณอาจจะลืมใส่โลโก้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะได้มารื้อทำอีกครั้งหนึ่งมันจะเสียเวลา เพราะฉะนั้นผมก็เลยแทรกเรื่องเกี่ยวกับการตั้งชื่อร้านค้าการสร้างโลโก้สินค้าให้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยไปเรื่องการลงสินค้าอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับก็จะ ไปกันที่ การตั้งชื่อร้านค้ากันก่อนนะครับ ซึ่งพอคุณเข้ามานะครับ Seller Center นะครับ sellercenter.lazada.co.th นะฮะ ที่เป็นระบบหลังบ้านของทาง Lazada นะครับสำหรับผู้ขายโดยเฉพาะนะครับ ให้คุณนะฮะ ให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ ตัวที่เป็นคำว่าการตั้งค่า แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทาง Lazada เขาเปลี่ยนหน้าตาค่อนข้างบ่อย นะครับ บางทีคุณอาจจะเห็นไม่เหมือนนี้ก็ได้นะเพราะในระยะเวลาปีนึงเนี่ยเขาเปลี่ยนไปประมาณ 2-3 ครั้ง ยังไงก็ตามมันจะไปอยู่ในส่วนของการตั้งค่านั่นแหละ นะฮะ <laughs> ที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยชื่อมันจะประมาณว่าการตั้งค่าร้านค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับจึงจะมีการตั้งค่าและจะเมนูจะอยู่ด้านล่างๆทีเนี้ยให้คุณสังเกตตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่าที่จริงคลิปที่แล้วแล้วถ้าผมสอนการสมัครและการตั้งค่าเบื้องต้นใช่ไหมอันที่1ใส่อีเมลไปเสร็จแล้วใส่ที่อยู่คลังสินค้านะครับที่คุณจะเอาไว้ให้คนมารับของของคุณนะก็เสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บส่งบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรประชาชน หรือว่าเป็นพวกสำเนาบริษัท หรือพวกสมุดบัญชีธนาคารก็เรียบร้อยแล้วนะครับที่จริงวันนี้จะต้องเพิ่มสินค้าแต่ผมก็เลยบอกตั้งแต่ต้นนะว่าตอนนี้ให้ไปทำชื่อร้านค้าก่อนดีกว่านะครับเผื่อเรื่องโลโก้เพื่ออะไรเผื่อคุณจะต้องไปใส่ไว้ที่รูปก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องมารื้อทีหลังนะฮะที่จริงแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมส่งข้อมูลบัตรประชาชนและธนาคาร นะครับ รู้สึกว่าประมาณแค่ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ทาง Lazada ระบบ Lazada เขาก็ส่งมาทางอีเมลนะครับว่าร้านค้าได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาตรวจพวกสำเนาบัตรประชาชนพวกบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็มีโทรมาด้วยฮะ โทรมายืนยันว่าเอ๊ะ ชื่อคนคนนี้นะ บัญชีธนาคารเลขที่นี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยมีโทรมาด้วย อย่าตกใจนะฮะว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ ไปล้วงข้อมูลไม่ได้ไปขอข้อมูลอะไรแปลกๆเนี่ยนะฮะไม่ได้ให้คุณไปโอนเงินให้เขาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับจุดสำคัญก็คือสุดท้ายแล้วอย่าโอนฮะเขาไม่ได้ให้คุณโอนเงินก็คือจบแล้วนั่นแหละนะพอเข้ามาดูในระบบปุ๊บอันนี้คือมันมาเป็นอันที่4นะถ้าคุณเข้ามาดูตรงอันที่3เนี่ยเขาจะบอกว่ายินดีด้วยเห็นไหมฮะเอกสารคุณได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วลงสินค้าตอนนี้เพื่อเริ่มขายกับ Lazada พอเราเปิดมาหน้าแรกมันก็กลายเป็นให้คุณเป็นขั้นตอนที่4แล้วก็จะต้องเพิ่มแล้วนะครับแต่ว่าเราไปตรงนี้ก่อนนะครับการตั้งค่าตรงนี้นะฮะมันเป็นเมนูตรงนี้นะครับ พอไปเมนูการตั้งค่าเนี่ยตั้งแต่แรกครับเรายังไม่ได้ทำการตั้งชื่อร้านค้าเลยที่จริงทาง Lazada เขาได้ให้ตั้งซะหน่อยนะ <laughs> เขากำลังเห็นว่ามันอาจจะยังไม่สำคัญมากนะครับในการตั้งชื่อร้านค้าเพราะว่าพอคุณลงสินค้าแล้วคุณก็มีโอกาสขายแล้วไงนะทั้งที่ชื่อร้านค้าของคุณ อาจจะเป็นรหัสอะไรไม่รู้อยู่เนี่ยอันนี้มันเป็นรหัสอะไรก็ยังไม่รู้ถูกไหมฮะยังไม่ได้ตั้งดีๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตั้งได้เลยนะฮะก็แค่กดตัวนี้ครับเพื่อแก้ไขนะที่เป็นรูปปากกาดินสอเนี่ยฮะก็กดไปเลย พอกดปุ๊บครับมันจะมีอะไรไม่รู้ขึ้นมาอีกตั้งมากมายเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องเมนูหลักข้างบนก่อนนะครับเมนูหลักข้างบนเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบของประวัติผู้ขายหมวดหมู่ร้านค้าและก็ Store Tab นะฮะบางอันก็ไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยนะที่จริง2อันเนี้ย มันเป็นหมวดหมู่ของการตกแต่งร้านค้านะครับตกแต่งหน้าร้านค้านะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเวลาที่คนจะซื้อของของคุณน่ะมันจะมี คนจำนวนหนึ่งกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ใหญ่มากนะในปัจจุบันนะครับที่เขาจะไปดูในร้านค้าของคุณด้วยนะครับจุดสำคัญอยู่ที่สินค้าก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ยังไม่ต้องตกแต่งร้านค้านะครับ2อันเนี้ยมันยังไม่ต้องทำนะครับแล้วก็เมนูองค์ประกอบของประวัติผู้ขายเนี่ยก็อยู่ด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมคลิกไปให้ดูเล่นๆตรงนี้เห็นไหมกดไปที่หมวดหมู่ร้านค้าก็จะไปอีกอย่างหนึ่งละนะครับกดไปที่ Store Lab ก็จะไปอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมมันเป็นการตกแต่ง หน้าร้านค้าไม่ใช่สินค้านะเป็นหน้าร้านค้านะครับซึ่งมีคนจำนวนไม่มากเท่าไหร่ที่จะเข้าไปดูที่ร้านค้านะฮะเพราะฉะนั้นพอมาดูเมนูองค์ประกอบของประวัติผู้ขายนะฮะ มันก็จะมี เมนูย่อยต่างๆอีกนะครับมีโลโก้ร้านค้าชื่อร้านค้า URL ร้านค้าคูปองผู้ติดตาม Store Share Voucher Banner นะครับผมจะบอกเลยแบนเนอร์หน้ารายละเอียดสินค้าเนี่ย นะครับก็ยังไม่จำเป็น นะฮะ ลองกดดูตรงนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวคุณจะเห็นภาพนะครับพอกดไปดูเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบนเนอร์เนี่ยที่อยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะครับซึ่งยังไม่จำเป็นเท่าไหร่อันนี้คือถ้าหน้าสินค้าเวลาคนกดดูทางมือถือนะหน้าสินค้าสมมติว่ากดมาดูสินค้าสมมุติอะไรดีเป็นกรอบมือถือนะครับเคสมือถือกดมาปุ๊บกดมาเรื่อยๆมันก็จะมีพวกแบนเนอร์พวกนี้ แถวเนี้ยนะฮะน่าจะเป็นตัวเนี้ยนะครับซึ่งมันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่มันเป็นเกี่ยวกับการตกแต่ง นะฮะการตกแต่งร้านค้าซึ่งมันไม่เกี่ยวกับชื่อร้านค้าเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้มันทำให้บางทีเราก็สับสนนะว่าต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไรเงี้ยผมอยากบอกเลยครับว่าเกี่ยวกับชื่อร้านค้าเนี่ยสำคัญอยู่ที่3อันนี้แค่นั้น นะครับส่วนอันอื่นเนี่ยยังไม่สำคัญนะครับผมค่อยทำคลิปเป็นทีละคลิปทีละคลิปแยกเป็นส่วนๆว่าอะไรมันมีส่วนสำคัญอะไรยังไงบ้างนะครับเนี่ยโลโก้ร้านค้านะครับความละเอียดของภาพที่แนะนำคือ600 คูณ 600 พิกเซลนะครับรูปแบบไฟล์คือ JPEG หรือว่า JPEG นะครับขนาดไฟล์สูงสุด1 เมกะไบต์ 1 MB นะโลโก้นะครับเขาบอกว่าจะปรากฏในบนหน้าโฮมเพจร้านค้า หน้าฟีดหน้าแชทหน้าค้นหา Search และหน้าอื่นๆดูตัวอย่างตรงนี้ได้นะเอาเมาส์มาวางปุ๊บอันนี้เขายกตัวอย่างร้านค้าที่เป็นแบรนด์เครื่องสำอางครีมบำรุงผิวที่ชื่อ Origin นะครับ เนี่ยโลโก้มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะพาไปทำโลโก้ง่ายๆเลยใจดีไหมฮะ <laughs> บางคนมีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหานะผมเผื่อผมจะไปทำให้แบบรวดเร็วนะเข้าไปที่ canva.com นะครับ canva. เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะ canva.com ฮะเนี่ยฮะ canva.com นะครับตรงนี้นะครับ canva.com นะครับก็พอคุณเข้ามาคุณเข้าไปสมัครก่อนนะครับสมัครโดยใช้บัญชี Facebook บัญชี Google อะไรก็แล้วแต่นะครับสมัครเข้าใช้เสร็จปุ๊บคุณก็ไปกดด้านขวาบนคำว่าสร้างดีไซน์นะครับแล้วมันจะมีคำว่ากำหนดขนาดเองนะฮะก็กดไปนะครับแล้วเขาบอกเมื่อกี้แนะนำให้ใช้600คูณ600คุณก็ใส่เลยเนี่ย600คูณ600พิกเซลฮะ เห็นไหมฮะก็จะได้ตามที่เขาแนะนำแล้วกดสร้างดีไซน์ใหม่ นะครับแล้วคุณอยากจะได้โลโก้อะไรนะครับคุณก็เตรียมไว้เลยนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับว่า กลับไปหน้านี้นะชื่อร้านค้าเนี่ยนะฮะ ที่จริงคุณจะเอาชื่ออะไรก็ได้มีคนถามผมมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะจะตั้งชื่อยังไงนะบางคนเอาชื่อมาให้ดูด้วยนะครับผมก็ ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม่ใช่หมอดูนะ <laughs> ที่จริงผมบอกง่ายๆอย่างนี้เลยคุณตั้งชื่อแบบไหนก็ได้ แบบไหนก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ พยายามฮะอย่าตั้งชื่อที่ล็อกตัวเองมากเกินไปเพราะว่าชื่อเนี่ยคุณไม่ควรจะเปลี่ยน ผมบอกเลยว่าไม่ควรจะเปลี่ยนแต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนไม่ได้เกิดมันจำเป็นจริงๆก็เปลี่ยนได้แต่ไม่ควรจะเปลี่ยนเพราะอะไรคุณขายไปนานๆแล้วลูกค้าจำชื่อร้านคุณไปแล้วไงคุณไปเปลี่ยนชื่อเขาหาชื่อร้านคุณไม่เจอไงเพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะครับจุดสำคัญอันแรกนะพยายามใช้ชื่อโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับอันที่สองก็คือเนื่องจากเราไม่เปลี่ยนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณพยายามทำชื่อที่กว้างเข้าไว้นะครับไม่ใช่ทำแคบเกินไปเช่นตอนนี้คุณคิดออกว่าฉันจะขายแค่อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือคุณก็ไปใส่แค่ว่าแบบอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของนายชาญอย่างเงี้ยนะหรือว่านายชาญอุปกรณ์โทรศัพท์เงี้ยเสร็จปุ๊บพอไปถึงวันหนึ่งคุณอยากจะไปขายอุปกรณ์อื่นเช่นคุณอยากจะไปขายอุปกรณ์ทีวีคุณจะทำยังไงพอใจไหมฮะหรือบางคนไม่ใส่ชื่อตัวเองนะใส่ชื่อไปเลยว่าอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์มือถือ number one อย่างเงี้ยอุปกรณ์มือถืออันดับหนึ่งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันเดี๋ยวมันเปลี่ยนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณออกกว้างๆนะครับเช่นอะไรฮะอะไรจะกว้างๆบ้างชื่อตัวเองนั่นแหละนะฮะหรือว่าชื่ออะไรที่คุณสมญานามมาเช่นผมจะตั้งตอนนี้นะฮะ ว่าอะไรดีนะฮะวรัทภพขายทุกอย่างเหรอ ชื่อเหมือนใครอะนะฮะ เหมือนพิมพ์ริพายขายทุกอย่างไหมวรัทภพขายทุกอย่างนี่โอ้โหสุดยอดแห่งความครอบจักรวาลนะ <laughs> ไม่แน่นะคุณจะตั้งก็ได้นะฮะ สมมุติละกันสมมติว่าผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะฮะ ใช้วรัทภพก็ได้วรัทภพนะครับวรัทภพบ้านสวยก็แล้วกันนะเพราะคำว่าบ้านเนี่ยส่วนตัวผมสมมุติเฉยๆนะว่าบ้านมันมีหลายอย่างมากนะฮะ เทคโนโลยีอาคารสมมติ เทคโนโลยีไม่งั้นผมก็เทคโนโลยีอย่างเดียวเลยสมมติว่าคุณบอกว่าชื่อมันไม่โอเคก็ไม่เป็นไรแหละที่จริงโอเคไม่โอเคก็ขออย่าเปลี่ยนก็แล้วกันสมมติผมตั้งแบบเนี้ยวรัทภพเทคโนโลยีนะครับก็ไปใส่ตัวภาษาอังกฤษได้ไหม ผมก็ใส่ว่ารัฐภพ เทคโนโลยี นะครับที่จริงตามหลักแล้วมันต้อง IES เอ๊ะมีหรือเปล่านะฮะแต่ปกติคนไทยจะติดที่เป็น GY อย่างนี้ดีกว่านะครับวรัทภพเทคโนโลยีนะคุณจะเอาตัวใหญ่หมดก็ได้นะไม่ได้บังคับนะครับไม่ต้องมาเลียนแบบผมนะคือมันได้หมดอ่ะคุณจะเป็นอันนี้ของผมแค่ตัวหน้าตัวใหญ่นะที่จริงคุณเอาตัวไหนก็ได้สมมุตินะผมก็กดบันทึกตัวนี้ปั๊บ เสร็จฮะระวัง ที่จริงกดแล้วนะกดแล้วนะครับมันก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ โอเคนะอันเนี้ยเขาบอกเลยว่าเขาจะเปลี่ยนลิงก์ให้คุณด้วยนะฮะเห็นไหมมันจะเป็น lazada.co.th/shop/วรัทภพเทคโนโลยีเห็นไหมฮะกด confirm ครับเรียบร้อยฮะ ข้างล่างเดี๋ยวข้างล่างนี้ก็จะไปด้วยตอนนี้ยังไม่ไปนะครับที่จริงมันต้องไปด้วยเดี๋ยวผม refresh นิดนึงนะครับ refresh จากข้างบนเนี่ยนะครับ enter อีกครั้งหนึ่งหรือว่ากด refresh ตรงนี้ก็ได้ นะฮะว่ามันไปหรือยัง ไปแล้วฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรียบร้อยอันที่1อันที่2ผมจบแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะมันยังเปลี่ยนได้อีกนะฮะวรัทภพเทคโนโลยีนะครับอันนี้ QR code นะคุณก็แค่กดนะฮะแล้วก็มันสามารถคุณก็แคปหน้าจอไปนะครับก็คนก็จะเข้ามาที่ร้านค้าของคุณได้โดยตรงนะครับเนี่ยวรัทภพเทคโนโลยีนะเสร็จแล้วนะฮะไปโลโก้นะข้ามขั้นตอนเมื่อกี้ไปโลโก้แล้วเนี่ยฮะเข้ามาปุ๊บมันมีให้เลือกด้านซ้ายเป็นเมนูหลักอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่แน่นอนผมจะใส่ข้อความก่อนก็แล้วกันนะครับข้อความถ้าใส่ปกตินี่ก็เป็นพวกเพิ่มหัวเรื่องต่างๆเห็นไหมฮะอันนี้เป็นข้อความปกติแต่เวลาทำโลโก้มันไม่ค่อยสวยใช่ไหม ทำโลโก้มันไม่ค่อยสวยคุณอาจจะไปเลือกแถวๆเนี้ยที่มันเป็นแบบที่คุณชอบนะสมมติว่าผมจะเอาอันนี้ นะฮะอันนี้น่าจะอ่านไม่ออกมันลายเกินไปนะฮะผมเอาแบบนี้ละกันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองใส่นะ วะไปตัวใหญ่ไปซะนะไม่เป็นไรนะฮะวรัทภพอันนี้คือลดฟอนต์ฮะ เทคโนโลยี นะครับเทคโนโลยีผมอาจจะ ใช้เป็นอันนี้เอาก็ได้นะครับ ใช้เป็นตัวนี้แทนได้ไหมได้ นะฮะ สมมุติละกัน นะครับเทคโนโล โอเคนะอันนี้ผมทำให้เร็วๆนะฮะคือคุณสามารถเอาไปจัดการเองได้นะ อันนี้มันยังเป็นอ๋อเดี๋ยวนะฮะโอเค ถามว่าเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนได้นะถ้าคุณจะเปลี่ยนนะฮะ มันก็เปลี่ยนแถวนี้นั่นเองนะครับ เช่นสมมติว่าผมจะเอาเหลืองเหลืองกว่านี้เห็นไหม ก็ได้แล้วนะครับสมมุติประมาณอย่างนี้นะฮะวรัทภพเทคโนโลยีนะครับนี่คือเป็นตัวหนังสือหลักๆนะสมมติบางทีคุณอาจจะจบแค่ตรงนี้ก็ได้ นะฮะ อาจจะจบแค่ตรงนี้เลยขาวๆนี้ก็ได้พื้นเนี่ยกดตรงพื้นนี่นะครับแล้วเปลี่ยนสีได้เลย นะคุณจะเอาสีไหนเนี่ยอันนี้ถ้าสีทั้งหมดก็กดตรงนี้นะครับเลือก ตามนี้เลยนะครับตามจานสีของมันเลย ถ้าจะเอาสีอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณอยากจะแทรกรูปอะไรเพิ่มนะครับคุณก็แค่ ถ้าเป็น background เนี่ยก็กดตรง background ตรงนี้นะครับมันก็จะมี background ที่เป็นแปลกๆหลายอย่างอยู่ตรงนี้นะครับหรือจะไปใส่องค์ประกอบเพิ่มเมนูชื่อองค์ประกอบนะเนี่ยมันก็จะมีว่าคุณจะพิมพ์หาอะไรก็ได้นะเนี่ยไหม นะครับผมจะค้นหาคำว่าอะไรดี สมมติว่าผมใส่ว่าเทคโนโลยีนั่นแหละ นะฮะ มันก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีออกมาเห็นไหมเห็นไหมฮะ ที่มันสามารถเอาไปเกี่ยวข้องกันได้นะครับผมก็อาจจะเอาตัวนี้ ไปใช้ ละกัน นะครับ เอาตัวนี้ละกันนะเหมือนเป็นภาพ ชิปอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ นะฮะหรือว่าถ้ามันลายไป นะถ้ามันลายไปก็ไม่ใช้นะแล้วผมจะเปลี่ยนสีโดยกดปุ่มตรงนี้นะฮะสีขาวโอเค สมมุติประมาณอย่างนี้นะครับแล้วผมจะส่งวัตถุไปข้างหลังนะเพราะนี้มันบังหน้าแล้วใช่ไหมฮะผมแค่คลิกขวาครับย้ายลงไปด้านล่างสุด เห็นไหมฮะมันก็ไม่บังคำว่าวรัทภพของผมแล้ว นะฮะ สมมุติละกันสมมติว่าผมเอาแค่นี้เลยนะผมเอาแค่นี้เลยนะครับแล้วทำไง นะฮะบางคนอาจจะบอกว่าทำไมออกแบบโลโก้ไม่สวยนะครับเพราะผมแค่ทำคร่าวๆให้คุณไปเล่นเองนะฮะ ทีเนี้ยกดปุ่มขวาบนที่เป็นคำว่าแชร์นะครับแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้ นะฮะแล้วรอแป๊บหนึ่งมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดตรงนี้อีกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าให้ใช้เป็น JPEG ครับผมเพราะฉะนั้นตรง Canva เนี่ยคุณต้องเลือกนะเพราะตอนนี้ นะครับเฮ้ยมีไหนตรงนี้ฮะเพราะตรงนี้มันเป็น PNG นะเดี๋ยวใช้ไม่ได้ต้องกดเลือกไฟล์เป็น JPG เห็นไหม เสร็จปุ๊บอันนี้600คูณ600เหมือนเดิมนะครับที่จริงมันสามารถให้คุณเพิ่มได้เนี่ยเป็น900เป็น 1,500 อะไรก็ได้นะครับโอเค600คูณ600ผมคุณก็กดดาวน์โหลดเลย นะครับแล้วก็รอฮะ ซึ่งปกติตรงเนี้ยนะครับถ้าเป็นคุณใช้ Google Chrome มันก็จะดาวน์โหลดไว้ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มันก็ ของผมเนี่ยปกติผมเอาไปไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับนะทีนี้ผมก็กลับมาที่ Lazada แล้วผมก็กดอัปโหลด นะครับ <laughs> นานไหมเนี่ยกดอัปโหลดเสร็จปุ๊บนะฮะก็เขียนว่าไทยนะครับตรงเนี้ย เป็นภาคภาษาไทยเนี่ยให้กดอัปโหลดตรงนี้นะครับก็กดบวก นะฮะแล้วก็เมื่อกี้โอเคแล้วกด Open เข้าไปเนี่ยก็ได้แล้วทีเนี้ยครับกดยืนยันแต่กดยืนยันไม่ได้ครับที่จริงแล้วคุณต้องปรากฏคำว่า crop ก่อน นะครับกดคำว่า crop ก่อนเพราะบางทีคุณอาจจะเลื่อนนะฮะ กดคำว่า crop ก่อน นะครับ กดคำว่า crop เสร็จปุ๊บมันก็สามารถกดยืนยันได้แล้วนะฮะเราช่วยคุณสร้างป้ายโฆษณาหลายภาษาเพิ่มเติมอ๋อ <laughs> เขาใส่ไปที่ภาษาอังกฤษให้นะครับ กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่าลืมกดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง นะครับบันทึกเรียบร้อยแล้ว นะฮะ นะครับมีให้บันทึกข้างล่างอีกไหมไม่มีแล้วก็แสดงว่าเสร็จนะครับเพื่อความชัวร์ลองกด refresh หน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับปั๊บมาแล้ว มาแล้วฮะก็เป็นอันเสร็จนะครับที่จริงถ้าจะลองดูอีกทีคุณก็ลองไปที่หน้าแรก นะฮะลองไปที่หน้าแรกว่ามีโลโก้มาอย่าง refresh ที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่มานะครับอาจจะระบบอาจจะต้องรอ นะครับเนี่ยเห็นไหมที่จริงมาแล้วนะครับถ้ามาที่ดูที่การตั้งค่า นะฮะมาแล้วแหละดูที่การตั้งค่ามันมาแล้วแต่ที่จริงเวลาไปหน้าแรกเนี่ยนะครับมันจะต้องเปลี่ยนด้วยมาแล้วฮะได้แล้วฮะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมว่าเราพบเทคโนโลยีนะครับ <laughs> โอเคฮะก็ จบนะครับยาวกับการตกแต่งนี่แหละนะฮะเผื่อว่าใครที่ใช้เครื่องมือตกแต่งไม่ค่อยสะดวกผมก็แนะนำ canva.com ไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงสินค้าจริงๆอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้ผมฝากนิดนึงครับรับหนังสือเล่มนี้ไปอย่างฮะ เงินมาง่ายๆนะครับแต่ว่าผมมีโปรโมชั่น นะครับโปรโมชั่นแค่ราคาแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับและยังแถมพวก คลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับขายออนไลน์นะฮะแล้วก็อีบุ๊กของหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับของแถมเนี่ยมูลค่าหมื่นกว่าบาทนะแต่ว่าหนังสือเนี่ยก็ลดลงไปเหลือแค่100กว่าบาทเท่านั้นนะครับยังไงก็สามารถกดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะแอดไลน์ @วรัทภพไปสอบถามก็ได้หนังสือนี้มีคนรับไปแล้วนะครับ 37,000 กว่าเล่มแล้วนะครับอย่าพลาดนะครับก่อนที่ของจะหมดนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์และก็จะไม่พลาดคลิปการสั่งของจาก Lazada แบบนี้อีกนะครับ โชคดีทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ